สวัสดีครับ ผมชวลิตยิ้มประเสริฐหรือว่าเชฟเคนนะครับ วันนี้เราจะมาทำพล่ากระเบื้องทูน่าครับ จากประสบการณ์และความรู้ที่ได้รับจากการทำงานในหลายประเทศ เป็นแรงบันดาลใจให้ผมสามารถสรรสร้างอาหารในรูปแบบใหม่ในสไตล์ cosmopolitan ทูน่าคือวัตถุดิบเลื่องชื่อจากอาหารญี่ปุ่น เรานำมาประยุกต์ให้เข้ากับวิธีการทำอาหารแบบไทยๆ ช่วยให้เกิดความแปลกใหม่หลากหลายและน่าสนใจมากยิ่งขึ้น การใช้สมุนไพรไทยและน้ำพริกเผาลงไปคลุกผสมกับปลาทูน่านั้น เป็นเทคนิคที่ช่วยลดกลิ่นคาวของปลา และยังช่วยให้รสชาติอร่อยคุ้นเคยลิ้นคนไทยอีกด้วย การเสิร์ฟพล่าปลาทูน่าควบคู่ไปกับแผ่นปอเปี๊ยะทอดนั้น เราได้รับอิทธิพลมาจากการทานอาหารในประเทศแถบอเมริกาใต้ อาหารไทยเองสามารถประยุกต์ให้เกิดความหลากหลายได้ และความแปลกใหม่นี่เอง จะสร้างวัฒนธรรมทางอาหารที่ตอบสนองรูปแบบการใช้ชีวิตมากยิ่งขึ้น Cosmopolitan Food อีกหนึ่งรูปแบบวัฒนธรรมทางอาหาร ที่สามารถทำให้อาหารไทยดูมีเสน่ห์ น่าลิ้มลองยิ่งขึ้นกว่าเดิม